ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้องผู้เลี้ยงเป็ดไข่ ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันที่ 13 เมษายนนะครับ ก็ถือโอกาสมา สวัสดีปีใหม่ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ค้าขายร่ำรวยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาแชร์ นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของสายพันธุ์ นะครับ เป็ดไข่ CP Super นะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็ จะยังไม่ ค่อยเข้าใจหรือว่าอาจจะ ได้ฟังมา ซึ่งก็ หลายคนก็อาจจะมี ข้อสงสัยนะครับ บางคนก็อาจจะได้รับข้อมูลที่ ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ก็จะถือโอกาส มาแชร์มาเล่า สู่กันฟังนะครับ ถือว่ามา แลกเปลี่ยนนะครับ สำหรับเป็ด CP Super นะครับ อันนี้เป็นลูกเป็ด อายุ 12 วันนะครับ ก็ปกติเนี่ยเราก็จะมี ฝูงพ่อแม่พันธุ์ปู่ย่าพันธุ์นะครับ ในฟาร์มของเราเองนะครับ ก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่แก่งคอย นะครับ เราผลิต พ่อแม่พันธุ์แล้วก็ มีการคัดเลือก แล้วก็ผสมเพื่อให้ได้ลูกออกมาเป็น CP Super นะครับ แล้วเราก็เก็บไข่มาฟักเองนะครับ ที่โรงฟักของเรา ส่วนลูกเป็ดนะครับที่ ออกมาวันแรกนะครับ แล้วก็จะ จำหน่ายนะครับ แบ่งจำหน่ายในราคาตัวละ 25 บาท นะครับ ก็เป็นอันนี้ลูกเป็ดราคารับหน้าฟาร์มนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากจะ ให้ส่งให้นะครับ คือไม่สะดวกมารับเองนะครับ ก็จะมีค่าส่ง นะครับ ก็คือเราก็จะฝากรถที่เขารับส่งเป็ดส่งไก่นะครับ ที่เป็นรถที่มีแอร์นะครับ ก็เขาจะคิดค่าฝากส่งเนี่ยกล่องละ 500 บาท นะครับ ก็ จะมีลูกเป็ด 100 ตัวนะครับ แล้วก็จะแถม 4 ตัว นะครับ ก็จะเป็นลูกเป็ดเพศเมียนะครับ CP Super ส่วนลูกเป็ดที่เหลือนะครับ แล้วก็ กกอนุบาลต่อนะครับ มีบางคนที่มาแบ่งซื้อนะครับ7 วันนะครับ ที่อายุ 7 วันเนี่ยเรากกอนุบาลเสร็จแล้วก็แบ่งขายนะครับ ราคาก็บวกไปอีก ตัวละ 5 บาทก็คือ 30 บาทนะครับ ที่อายุ 7 วันนะครับ ถ้า 14 วันนะครับ หรือ 2 สัปดาห์เนี่ยเราก็จะบวกไปอีก 5 บาทก็คือตัวละ 35 นะครับ หลังจาก 2 สัปดาห์เนี่ยเราจะไม่แบ่งละนะครับเราก็จะ เลี้ยงต่อเพื่อเป็นเป็ดสาว นะครับ ก็จะเลี้ยงจนถึงอายุ 23 สัปดาห์ นะครับ ลูกผสมเนี่ยอาจจะ มีโครงสร้างใหญ่นะครับ โครงสร้างใหญ่ กว่าเป็ดสายพันธุ์ทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีน้ำหนักเริ่มไข่ประมาณ มากกว่า 1.3 กิโลนะครับ 1.3 1.4 กิโล นะครับ อายุก็ 23 สัปดาห์ นะครับ เราถึงจะขายก็ไปอัดอาหารอีกนิดหน่อย นะครับ แล้วก็กระตุ้นแสงเขาก็จะเริ่มไข่เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เวลารอนานนะครับ ก็คือเราเลี้ยงให้จนพร้อมไข่แล้วนะครับ อายุเนี่ย ชัดเจนแน่นอนนะครับ ไม่มีการ หลุดรอดหรือว่าข้ามไม่มีอายุปนนะครับ อายุเดียวกันทั้งฝูงนะครับ ซึ่งเป็ดของเราก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละสัปดาห์เนี่ย ก็จะมีประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ตัวไม่เกินนี้นะครับ ดังนั้นก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ถ้าท่านใด จองไม่ทันก็ต้องรอนะครับ ปกติเราก็จะผลิต เพื่อที่จะเก็บไข่ นะครับ ส่งตาม Modern Trade นะครับ ตามห้างในเครือนะครับ บริษัทในเครืออยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาแบ่งขาย บ้างนะครับ ก็จะมีไม่เยอะนะครับ ก็ในกรณีที่เป็ดที่มัน พร้อมไข่เนี่ยนะครับ เราขายไป ถ้าเหลือนิดหน่อยแล้วก็จะ เลี้ยงเป็นเป็ดให้ไข่เลยนะครับ เราก็จะเก็บไข่ ของเราเองด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็อาจจะมีการนำไปแปรรูปบ้างอะไรเนี้ยนะครับ ก็จะมีบางคนที่ถามว่า เอ๊ะทำไมเป็ด CP Super มี กากีปนไปด้วย จริงๆไม่ใช่กากีนะครับ ก็คือเป็ดของเราเนี่ยต้อง ทำความเข้าใจนิดนึง ก็คือมันเป็นเป็ดลูกผสมนะครับ เป็ดลูกผสม แต่เป็น CP Super นะครับ ก็คือลูกผสมเนี่ยก็ ด้วยลักษณะของสีขนเนี่ย ก็ยังยอมรับว่ายังมีสีดำเข้มๆหน่อย บางตัวโตมาก็เป็นขาวเลยก็มีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย โทนมันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะน้ำตาลอ่อน นะครับ แต่ก็เป็นการบ้านที่เดี๋ยวพวกเราต้องไป แก้ไขนะครับ โดยการคัด ตั้งแต่ฝูง พ่อแม่พันธุ์อีกทีหนึ่งเพื่อให้ลูกออกมาเนี่ย มีสีขนที่สม่ำเสมอนะครับ แต่ว่าไม่ใช่กากีแถมไปปนไปนะครับ อันนี้ต้อง ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าคนที่เคยเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ ทั้ง สายพันธุ์ CP Super แล้วก็สายพันธุ์อื่นจะเห็นความแตกต่างนะครับว่า เป็ด CP Super เนี่ยจะมีลำตัวที่ยาวนะครับ ยาวกว่าชัดเจน นะครับ คอก็จะคอยาวกว่านะครับ ก็คือน้ำหนักไข่เริ่มต้นเนี่ย ต่างกันประมาณ 2-3 ขีดนะครับ น้ำหนักปลดก็ หลังจากที่ปลด ก็ประมาณโล6ถึงโล8นะครับเป็นเป็ดที่ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ดังนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของ ขนาดของฟองไข่นะครับ คือไข่เนี่ยฟองใหญ่แน่นอนเนื่องจากว่าเป็นเป็ดที่ตัวใหญ่ ก็จะให้ไข่ที่ฟองใหญ่ นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ผลผลิตไข่สะสมเนี่ยนะครับเราก็ได้ทำการเลี้ยงนะครับแล้วก็ทดสอบ นะครับในหลายๆฟาร์มนะครับใน เป็นฟาร์มในเครือนะครับ ก็ทั้งที่ฟาร์มที่ชลบุรีที่นครสวรรค์แล้วก็ที่สระบุรีเอง นะครับก็ทดลองมาเป็น10 ปีนะครับเราเก็บข้อมูล บนกรงรายตัวเลยนะครับก็จะเห็นว่าตัวที่ ให้ ไข่ดกเนี่ยเขาก็จะกินเยอะบางคนบอกว่าเป็ดซีพีตัวใหญ่กินเยอะไหม กินเยอะไม่เยอะเนี่ยต้องดูว่า กินแล้วให้ไข่ไหมนะครับ ถ้ากินเพื่อไปสร้างไข่ แล้วให้ไข่ออกมาเยอะ ขายไข่ได้กำไรมากกว่า ค่าอาหารเนี่ยถือว่าไม่ใช่กินเยอะไม่ใช่กินเปลืองนะครับถ้าเกิดกินเปลืองเนี่ยไม่เกิดประโยชน์ นะครับถ้าหากว่าตัวไหนที่กินน้อยมันก็จะไข่น้อย โดยธรรมชาติเลยนะครับตัวที่กินเยอะก็จะไข่เยอะไข่ฟองใหญ่ นะครับ ในส่วนของสุขภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าเป็ดเราเป็นเป็ดฟาร์ม นะเป็นเป็ดฟาร์ม ก็จะมีการทำวัคซีน ครบ ตามโปรแกรมที่สัตวแพทย์ แนะนำนะครับ ก็เราก็มีการปรับปรุงในเรื่องของการเลี้ยงนะครับให้ สอดคล้องกับทาง ลูกค้านะครับ ในกรณีที่ลูกค้า รับซื้อลูกเป็ดหรือว่าเป็ดรุ่นเป็ดสาวเราไปเลี้ยงต่อเนี่ย ก็จะ มั่นใจได้ว่าเป็ดเราไม่ใช่เป็ดคุณหนูนะครับถึงเป็นเป็ดฟาร์มแต่ว่าเราเลี้ยงเราเปิด นะครับดังนั้นทนแดดทนฝนเหมือนกันนะครับ น้ำเนี่ยเราจะฝึกให้เขาออกไปกินน้ำในรางด้านนอกนะครับ เพื่อให้พื้นเนี่ยแห้ง ตลอดเวลานะครับถ้าพื้นแห้งนะครับ โอกาสที่จะติดเชื้อปนเปื้อนนะครับ ก็จะไม่มีนะครับดังนั้นสุขภาพเขาก็จะดีนะครับอัตราการเลี้ยงรอดก็จะ สูงนะครับ ต้นทุนลูกเป็ดหรือเป็ดสาวก็ จะลดลงนะครับ ส่วนอาหารเนี่ยเราก็ยังให้อาหารตามแผนนะครับ เพื่อประหยัด แรงงานนะครับเพื่อลดแรงงาน นะครับส่วนน้ำตอนเล็กเราก็จะยังให้กินในนิปเปิลก่อน นะเพื่อให้ได้ทุกตัวเนี่ยไม่อดน้ำ นะครับยูนิฟอร์มก็จะสม่ำเสมอนะครับ อาหาร2สัปดาห์แรกเนี่ยเราให้อาหารที่ 8% เลยนะครับให้เขา กินเต็มที่นะครับเพื่อให้สร้างการเจริญเติบโตแล้วก็สร้างภูมิ ต้านทานให้เขาแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารที่ มีโปรตีนลด ลงนิดนึงนะครับ เพื่อ ควบคุมในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่าย แต่ว่าก็ยังให้กิน เต็มที่นะครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโต ได้ตามเกณฑ์ นะครับ ก็ในเรื่องสีก็ <coughs> เนี่ยมีปนนิดหน่อยนะครับ มีปนบ้าง แต่ก็ตัวเขาจะยาวสังเกตนะครับ ตัวยาวกว่าเป็ดไข่ ทั่วๆไปนะครับ ก็คือโครงสร้างใหญ่นั่นเองนะครับ ไม่ใช่เป็ด กากีตามที่กล่าวอ้างนะครับ สำหรับท่านใดที่ สงสัยนะครับยังไม่เคลียร์ก็สามารถที่จะแชท ถามแลกเปลี่ยนพูดคุยได้ตลอด นะครับ ก็ ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ก็คือลูกเป็ด ก็ตัวละ25 บาท ราคาหน้าฟาร์มนะครับ ส่วนเป็ดสาวเนี่ย พร้อมไข่เลยนะครับ ถ้ามารับเองก็ตัวละ140 บาท นะครับ แล้วก็จะทำการคัดไซส์ที่ใกล้เคียงกันส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ส่วนตัวไหนที่น้ำหนักอย่างสมมุติว่าเรา เกณฑ์ประมาณ 1.3 นะครับ ตัวที่ น้ำหนักยังไม่ถึงนะครับ อาจจะ 1 เล็กกว่าหน่อย 1.1 1.2 เราก็อาจจะรอ ไปพร้อมกับรุ่นน้อง สัปดาห์ อีก 1 สัปดาห์นะครับ จะรอขายพร้อมกับรุ่นน้อง เพื่อให้ เมื่อลูกเป็ดเป็ดสาวนะครับถึงลูกค้าแล้วก็ ให้เขาออกไข่พร้อมกันซึ่งคนเลี้ยงก็จะเข้าใจดีว่าถ้าตัวใหญ่ ก็จะไข่ก่อนนะครับ <laughs> ก็จะไข่ก่อนถึงอายุเดียวกัน นะครับ ดังนั้นเราก็จะคัดไซส์ให้ไปด้วยนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ถ้าว่าท่านใดที่ เคยเลี้ยงเป็ดมาแล้ว แต่ว่ายังไม่เคย เลี้ยงเป็ด CP Super แต่อยากลอง นะครับ อาจจะลองไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ สั่งเป็ดสาว 200-300 500 แล้วก็ จะส่งให้ ถ้าเกิดว่าสั่งไม่เยอะแล้วก็จะต้องรอ ไปพร้อมกับเจ้าอื่นๆที่สั่งไม่เยอะเหมือนกัน แต่ว่าไปเส้นทางใกล้เคียงกัน จังหวัดใกล้เคียงกัน เดี๋ยวเราก็จะแวะ ไปให้บริการนะครับ แต่ว่า ต้องย้ำอีกนิดนึงว่ามีไม่ได้เยอะนะครับ แต่ละสัปดาห์ก็ออกมา จำกัดหมดแล้วก็ต้องรอคิว ต่อไปนะครับ ก็ขอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์ 086 นะครับ 237 8895 นะครับ สามารถแอดไลน์ ก็จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถที่จะ แชทพูดคุยได้ ผมมีรูปสวยๆ เดี๋ยวก็จะส่งให้ดูด้วยว่าอยากจะได้เป็ด ประมาณไหน ถ้าว่าท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เชิญมารับเองนะครับ เราจะได้ทำความรู้จัก จะได้สร้างความมั่นใจนะครับ ตัวไหนที่ไม่สวย ยังไม่เอาก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนให้ถ้ามารับเองนะครับ เราจะพยายามเปลี่ยน เพื่อที่จะให้ลูกค้าประทับใจนะครับ เอาไปก็ ไม่ผิดหวังนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ